คำตอบนะครับของน้องที่ใช้นามสกุล แล้วออกมาแถลงเมื่อคืนแล้วกำลังมีกระแสอยู่ครับ จากคลิปที่เขาพูดว่าผู้ชายเดินไปจูบเขาเองนะครับ อยากจะบอกว่าเวลาเราเดินไปจูบใคร ถ้าอีกฝั่งหนึ่งไม่จูบด้วย มันจูบได้เหรอวะ แล้วการที่คนจูบกับคนที่คุณรู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้วอะครับ คุณจะให้สังคมมองว่ายังไงครับ ว่าคุณเป็นคนดีอย่างนั้นเหรอ ที่มันเป็นปัญหาระดับชาติอะครับ เพราะว่าคุณคือบุคคลมีชื่อเสียงจริง แต่คุณอย่าลืมว่าชื่อเสียงมันมาจากการสนับสนุนของคนในสังคมครับ ดังนั้นเงินทองหรือทุกอย่างที่คุณหาได้มาครับ มันก็มาจากการสนับสนุนของเหล่าคนที่เขาชื่นชอบคุณในสังคม พอจริยธรรมคุณไม่ดีอะครับ สังคมเขาก็ต้องออกมาติเตียนไง มันไม่เกี่ยวนะว่าจะเป็นใคร แต่เผอิญว่าคุณมีชื่อเสียง ดังนั้นเนี่ยต่อให้เป็นเบอร์เล็กๆครับ แล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้สังคมมันก็รับไม่ได้ บอกว่าการที่คุณเผลอใจให้เพื่อนนะครับ มันไม่ได้ผิด แต่เผอิญมันผิดที่คุณรู้ว่าเพื่อนเขามีแฟนแล้ว และเขาก็ยังคบกันอยู่ ที่บอกว่าไม่สามารถเข้าไปซ่อมความสัมพันธ์ของเขาได้ ก็ไม่ใช่เรื่องของคุณ ไม่ต้องสาระแนครับ มันเป็นเรื่องของเขาสองคน เพียงแต่ว่าปัญหาเนี่ยคุณดันไปเกิดปัญหาเป็นตัวปัญหาที่ทำให้ปัญหาเขาเพิ่มขึ้น ปกติก็ไม่ค่อยชอบยุ่งอะไรแบบนี้นะครับ แต่แค่รู้สึกว่าตรรกะคุณวิบัติมากนะครับ ไม่สมกับที่มหาชนหลายๆคนให้การสนับสนุนคุณเลย จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ เขาจะได้ยอด follower เท่าไหร่ มันก็เรื่องของเขา เพราะสาเหตุมันเกิดจากคุณ ถ้าคุณไม่ทำเขาก็ไม่ได้นะครับ แล้วถามว่าเขาได้ follower เขาจะเอาไปทำอะไรได้ครับ เดี๋ยวนี้เวลาคนตามใครหรือว่าอะไรเงี้ย คุณลองดูในโลกของ แต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นศิลปินหรืออะไร เขาเลือกนะครับ ไม่ใช่ว่าคนคนนั้นอยู่ๆไปมีคนตามแล้ว ถ้าไม่มีบุคลิกลักษณะพิเศษอะไรแล้วคนจะตามและให้การสนับสนุนเยอะๆ แล้วการที่คุณน่าละลื่นแล้วบอกทุกคนว่าคุณได้ขอโทษเขาแล้วนะครับ คุณลองมาเป็นคนโดนบ้างป่ะ เรื่องแบบนี้ถามจริง แล้วจะให้เขาตอบว่าอะไร ก็เหตุการณ์มันเกิดไปแล้วอะคุณลองโดนบ้างไหมว่าเขาจะมีแผลใจป่ะ มาทั้งหมดนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็มีรุ่นน้องอีกคนหนึ่งเป็นน้องที่แบบสนิทกันเลย เนี่ยเหตุการณ์คล้ายๆกันเลย ก็โดนแย่งแฟนไปครับ แอบไปอะไรกันมาก่อน เป็นราชการด้วยนะ แล้วเรื่องของเรื่องครับ ฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาก็ทำตัวสนิทแบบเป็นเพื่อนนี่แหละ ทุกวันนี้ยังเป็นแผลใจไม่หายเลยนะครับ ใครไม่โดนไม่รู้หรอกเรื่องแบบนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับ เพราะผมเชื่อว่าสังคมและคนรุ่นใหม่สนับสนุนคนที่เป็นคนดีเนาะ ส่วนคนที่เป็นคนไม่ดีตรรกะเพี้ยนนะครับ หรือไม่สำนึกในสิ่งที่ตัวเองทำว่าผิดแบบนี้ สังคมลองชั่งใจดูนะ ว่าควรให้โอกาสเปล่า ส่วนผมเหรอครับ